จงเลิกเถิดมันไม่ดี เพราะว่าไงอันตรายมันก็ อยากอยากจะให้เขาเลิกอะเนาะ เหมือนที่ ที่เราเลิกเงี้ย
ถ้าเลิกได้ก็รีบเลิก มันมีประโยชน์ต่อตัวเองหลายอย่าง ลองทำดูแล้วอาจจะเกิดประโยชน์
ผมนายพิชัยทองยอด ตั้งใจเลิกมาตั้งหลายปีแล้วเพลินจังว่า หลาน บอก ปู่ เลิกบุหรี่เหอะ ถึงได้เลิก
หนูบอกปู่ว่าหนูไปประชุมกับย่ามาแล้วหมอแล้วหมอบอกว่า ถ้ายังสูบบุหรี่อยู่ก็จะเป็นมะเร็งปอด หนูอยากให้ปู่เลิกบุหรี่ไปตลอดเพราะว่าถ้ายังถ้ายังสูบอยู่บ้านมันก็จะเต็มไปด้วยควันนะคะมันจะทำให้ปอดของเราอะค่ะอักเสบอะค่ะแล้วทำให้เป็นมะเร็งปอด
ชื่อชลินกระจ่างเลิศครับ ลูกสาวบอกว่าอยาก อยากเรียนจบก็อยากมีครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตากันรับปริญญาพร้อมกัน ก็เลย อยากเลิกนะ <laughs> ก็มันลองแล้วมันไม่สำเร็จ ก็เลย ได้ยินโครงการของทางอนามัยเขา ก็จึงเข้าร่วมโครงการนี้ครับ จึงมา เข้าโครงการเข้าคอร์สกับเขาได้ครั้งเดียว แล้วก็ตั้งใจจะเลิกอะ มันก็ทำได้ เพราะครอบครัวแหละ
แบบนี่ก็ไอด้วยอะไรเงี้ยเลยก็แบบ เลิกดีกว่าอะไรเงี้ย พอมันอันตราย ก็ กลัวเหมือนกัน กลัวจะเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย
มันหอบไว มันหายใจเย็น มันมีอาการ เกี่ยวกับปอดนะ เหนื่อยง่าย
ที่นี่ก็มีแบบไงล่ะเขาจะมารณรงค์ว่าให้เลิกบุหรี่แต่แฟนเป็นอสมอะไรเงี้ยมันก็แนะนำบอกลองไปสิ เผื่อจะเลิกได้แล้วก็มา ผลท้ายมันก็เลิกได้ ประมาณเดือนได้ก็มันก็เลิกไปเลยอ่ะพอทางนี้ก็บอกให้ให้หยุด ก็หยุดเลยอะไรเงี้ย มานะกินน้ำกินน้ำเยอะๆอะไรเงี้ย เขาแนะนำไปให้กินน้ำเยอะๆก็ไม่เป็นไรก็ เลิกเลยเงี้ยก็มียาอมบางคนอะไรเงี้ย ตอนแรกที่มาบำบัดก็มีกระตุ้นในเพื่อไฟฟ้าอะไรเงี้ย สี่ครั้ง พอเดือนละครั้งอะไรเงี้ย
เราก็มีกระตุ้นไฟฟ้าหนึ่งครั้ง แต่ มัน แล้วก็ เลิกไปเองอะนะ มันทำตั้งใจที่จะเลิกแล้วมันก็เลิก เลิกไปก็ หลังจากมาอบรมแล้วก็ไม่ได้สูบอีกเลย ก็ดีขึ้นหลายอย่างหนึ่ง ค่าลดภาระและค่าบุหรี่ไปได้อย่างหนึ่ง แล้วก็การระบบ ทางเดินหายใจดีขึ้น แล้วมันครอบครัวก็ตอบรับดี มันมีผลต่อคนข้างเคียง ที่เขาไม่ชอบนะ แม้แต่คนข้างเราเขายังไม่ชอบ แล้วก็จึง ไม่อยากไม่อยากนั่นก็เลยไม่หันกลับไปอีก
โอ้ดีมากดีเยอะขึ้นแบบไงล่ะ รู้สึกว่าสุขภาพมันดีแบบไงอะ เมื่อก่อนเคยไออย่างเงี้ย มันก็ไม่ไออย่างเงี้ย สุขภาพมันก็จะดีขึ้นเยอะ อันเนี้ย ปกติมันไอมากแต่แบบไม่ได้แบบไงล่ะแบบติดยาพวกไอ้มวนนี่มันก็ไม่ค่อยเสียตังค์เท่าไหร่อย่างเงี้ย ยาเส้นมันก็มันไม่แพงอ่ะมันของเงี้ยเนาะนี่เรานึกอยากแล้วหลานมัน เขาไม่มันเขาป่วยอ่ะ โรคประจำตัวแบบไงอ่ะเขาไปขอร้องอะไรเงี้ย ก็อยากอยากให้แบบ พวกเพื่อนเพื่อนเพื่อน รุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวน่ะ จงเลิกเถิดมันไม่ดี เพราะว่าไงอันตรายมันก็ อยากอยากจะให้เขาเลิกกันเนาะ เหมือนที่ ที่เราเลิกเงี้ย
ก็ถ้าเลิกได้ก็เลิกซะคนรอบข้างจะได้ไม่รังเกียจเราแม้แต่คนในครอบครัวเขาไม่พูดเราก็ แสดงอาการให้เราเห็นมันก็ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ถ้าเลิกได้ก็รีบเลิกมันมีประโยชน์ต่อตัวเองหลายอย่างลองทำดูแล้วอาจจะเกิดประโยชน์